สวัสดีทุกคนนะคะ ขออนุญาตกิน มาเด้อมาเด้อ แตงรอง หน้าสวยมากแม่ขอบคุณกับลูกสาว วาซาบิพี่น้อง มันจังจวดเฮ้ยพี่นะ ใส่สอบน้ำเพิ่นบ่เป็นดอกแต่ว่าไอ้ใส่ตะเกียบน้ำเพิ่นบ่เป็นดอกแต่ว่าอยากใส่พี่น้อง คำใหญ่แท้ ปาด มาเร็วๆจ้ะ กินน้ำกัน ค่อยมักกันวาซาบิพี่น้องค่อยมักเทือนๆ หมดละ น้ำไหลไหลแม่เดี๋ยวแม่กินเพื่อ จากเดตีเดี๋ยว นัทนัน แซ่บเผื่อนะจ๊ะ จม ก็มีหลอดใหม่นะ อันนี้หลอดใหม่ น้ำจิ้มพริกเขียวพี่น้องแซ่บแซ่บพริกเขียวเผ็ดได้เบิ้ลว่าบ่เผ็ด ทุกอย่างเผ็ดโอ้นั่น วาซาบิโคโรนอ่ะนี่ สดชื่นมันยินง่อยโพนหือ สวัสดีทุกคนจ้า ขอบคุณดาว45ดวงด้วยนะจ๊ะสวัสดีโยจ้า อยากบ่ มิว ยั่วจังเลยหิวป่ะ แซ่บหลีพี่น้อง อันนี้แก้มันได้อันนี้ก็แก้เลี่ยนได้ สามอย่าง อันนี้ก็แก้เลี่ยนได้หอม มีวาซาบิ มาเด้อจ้ะมาเด้อ ห่อก่อน จะเป็นคนญี่ปุ่น <laughs> เกาหลีน้ำเขาเนี่ยกับว่าได้ ตะเขียบเลียนอยู่สันล้นอยู่สัน เพี้ย สวัสดีตับ อย่าเพิ่งนอนดูก่อน ดูก่อนจ้ะ <laughs> นอนตอนไหนก็ได้ กินจังไดนี่เด้ กินบ่เป็นแท้เนี่ย ภาษาเกาหลี มันจะเสียบบ่ดี คือสิเสียบอยู่เด้ ขอบคุณดาว15ดวงค่ะแล้วคืออะไร รสชาติมันก็อร่อยอร่อยแต่อร่อย พูดพูด แต่ตะเกียบประพัน <laughs> ไปเที่ยวเกาหลีไต้หวันน้ำเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องกินตะเกียบบ่เป็น ขอบคุณดาว45ดวงจ้า อ่านชื่อไม่ทัน <laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะคะพี่น้องค่ะ ทุกหัวใจ แซ่บแต่แซ่บ มากกับครั้งแรกในชีวิตได้ดาวเยอะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่งดาวมาให้ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ นี่ วาซาบิ ขึ้นดังข่อยพี่น้อง ซิลิโคนข่อยมาหายบ่ ซิลิโคนข่อยมาหายไปเพราะแย่งหรอกพี่น้อง แซ่บๆน้อง Thank you for star all my friend. ตอนนี้แม่ง เพื่อทุกคนค่ะ วาซาบิ ยายดูทุกวันรักนะขอบคุณค่ะ เม่นข่อยกับบเรียนพี่น้อง มื้อนี้ผักหน่อยแท้ โอ้บ่หน่อยเด้ผักดอกนึงนี่ ประมาณเกือบครึ่งโลเลยเด้พี่น้อง เพียงแต่ว่ามันเป็นผักชิ้นเล็กๆซื่อๆมันก็เลยเบิ่งหน่อย บักแตงนี่ก็ประมาณครึ่งโลแล้วนี่ บักแตงนี่มัน20กว่าหน่วยนี่ คือถ้าคนปกติกินคือกินไม่หมดอ่ะว่าง่ายๆอ่ะ ถ้าคอยกินหลายกว่านี้คอยจะขี้เคี้ยวหมดแล้วนะพี่น้องเอ้ย มันต้องดูให้มัน balance กันที่พี่น้องบ่ว่า อันนี้หน่อยอันนี้หลายเนี่ย เฮาต้องเบิ่งว่าแนวกินเฮากับผักอ่ะมัน balance กันบ่ ข่อยอยากเอามาแล้วข่อยอยากจะกินมันหมดทั้งผักทั้งกับข้าวสินะถ้าบางที่เอาผักมาหลายเกินกินบ่หมดก็คือเก่ามีค่าเท่าเดิมค่ะพี่น้องค่ะเข้าใจปะมันมีค่าเท่าเดิมตรงที่แบบว่าเอาผักมาเยอะกินไม่หมดก็มีค่าเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเวลาข่อยเอาของมาข่อยจะเบิ่งว่าให้มัน balance กันคือ กับข้าวหมดผักก็หมด อันนั้นเห็นผักหลายๆกินบ่หมดก็บ่มีค่าบ่มีความหมายคือเก่าค่ะ <laughs> พูดแล้วเจ้าดึก <laughs> ว่าขี่เขียวต้องกินผักหลายปานนั้น ดร.อาร์มหวัดดีจ้า นั่นล่ะข้อยก็เอามาพอดีกินแหล้วพี่น้องค่ะบางคลิปก็เยอะถ้าอะไรบางคลิปเยอะมันก็เป็นผักอีกแบบนึงสินะหลากหลายผักสิ ถ้าผักตัวนี้มาแล้วมันหลายเราเขาก็ลดผักตัวนี้ลงสินะ คันห่อผักตัวนี้มาหลายอ่อนนี่มาหลายอีกมันก็กินบ่หมดเอามาหกซื้อ เอามาหกผ้าเขาซื้อจ้ะ น้ำไล่ไหลที่ขอบคุณดาว15ดวงด้วยค่ะน้ำจ๋า บ่นี่ ทุกอย่างลงตัวเห็นบ่นี่ ผักเมิดอันนี้ก็เมิด วันนี้ก็สวยขอบคุณค่ะเดี๋ยวลาพี่น้องเฟซ YouTube ก่อน <laughs> ไปก่อนนะครับพี่น้อง YouTube สวัสดีจ้า